เขาก็คิดว่าผู้ชายหมดเนาะ6 คนไม่กลัวผีหรอกก็นั่งกินกันต่อ
ยังมีแรงนั่งกินกันต่ออยู่เหรอวะ
โอ้
ขนลุกแกจับหนึ่งห่างตาคุณหนิงอ่ะก็ไม่เห็นเงาดำๆตรงมุมตรงทางประตูอ่ะ
อืม
ที่แบบ
อ๋อ
อืม
ตรงไปบันไดหนีไฟอะนะเห็นเงาเงาหนึ่งแบบยืนอยู่อย่างเงี้ยอยู่ห่างตาตรงนี้นางก็เลยหันไปมองดู แล้วก็เป็นผู้หญิงคนนั้นแหละ แต่คราวเนี้ยผู้หญิงคนนั้นก็ยังยืนมองแล้วแบบหนึ่งหนึ่งสองสามนางก็วิ่งขึ้นบันไดไป ขึ้นไปตรงข้างบนชั้น layer 2อ่ะแล้วก็โดดลงมา
นางเลิศเนาะนับฮื้อตัวเองด้วยอ่ะ
1 2 3แล้วกระโดด
หนึ่งสองสามไปเลย
เอาเหรอ
วิ่งเลย
นางเขาดาวตัวเองด้วยเหรอ
เขาดาวเลยผ่านไปปุ๊บปึ้ง3 2 1 action เนี่ยคือไปเลยวิ่งเลย
เอาดีๆเอาดีๆ
จริงก็คือนางหันไปปุ๊บสักแป๊บหนึ่งนางมองสักกำอ่ะแล้วผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งเลย
แล้วก็กระโดดลงไปเลย
วิ่งกันลงไปเลย
ไม่ได้นับเองแต่อย่างใด
แต่คราวเนี้ยไอ้คนนี้ก็แบบมึงเชี่ยละ ลงไปกันเถอะกูเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูเจออีกแล้วก็เลยเล่าให้ฟังพอเล่าให้ฟังปุ๊บทุกคนก็เลยอ่ะโอเคงั้นลงไปข้างล่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยลงแบบจะกลับบ้านกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะลงไปชั้นข้างล่างสู่ชั้นหนึ่งใช่ไหม เหมือนลงมาได้สักชั้นสองชั้นเนี่ยแล้วลิฟต์ก็หยุดพอเปิดมาปุ๊บอะชั้นนั้นอะมืดหมดเลยมันเป็นชั้นที่แบบเขาไม่เปิดให้ใช้กันอะ
อืม
มันจะมีอยู่ชั้นหนึ่งโรงพยาบาลที่แบบเคยเห็น
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไหมที่แบบแบบอาจจะเกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นชั้นนั้นเอาละทุกคนก็แบบพยายามแบบปิดลิฟต์ปิดลิฟต์อะไรเงี้ยก็ไม่ปิดเหมือนแบบเวลาผ่านไปแบบประมาณ1 นาทีแต่มันเหมือนแบบเหมือนมันอยู่เป็นชั่วโมงอะเธอ
อยู่นานเออ
อืม
เพื่อนคนหนึ่งอะที่อยู่ข้างหลังอะนางมีตะกรุด นางก็เลยเอาตะกรุดมาไหว้พอไหว้เสร็จปุ๊บนางก็กดลิฟต์แล้วลิฟต์ก็ปิดแล้วก็ลงไปชั้นหนึ่งไอ้คุณหนิงก็เลยถามว่าเมื่อกี้มึงทำอะไรนางก็เลยบอกว่ากูขอขมาผีสัมภเวสีที่นี่แหละที่แบบเราอาจจะมากวนเขาหรือเปล่าที่เราขึ้นมาเสียง
โอ้ย โอ้ยผมที่หนีบมาแบบไม่ได้เลย
ฟูเลยอ่ะ คนหัวตั้งเลยอ่ะ
เขาเรียกว่า จับใครหัวโกรน อ่ะขอขมา
เออ
ยายเพื่อนยายเหน่งที่มีตะกรุดขอขมา
ขอว่าขอโทษนะครับที่แบบขึ้นมารบกวนที่แบบไม่กินเหล้าหรือเสียงดังหรือทำแบบอะไรไม่ดีลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาขอโทษ ก็เลยมาขอโทษแล้วพอกดลิฟต์ปุ๊บลิฟต์ก็ปิดปกติเขาก็เลยโอเคว่าเราไม่ควรจะมาแบบมากินที่นี่นะหรือแบบ
ไปกวนอืม
อ๋อ
ทำอะไรที่นี่นี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบว่ายกมือขอขมากันแล้วกลับบ้าน
อีนองก็คือไม่มีบทอะไรเลย อีนองที่แบบ
เออ
นอกคือนอนเฉย
นอนดูทีวีนอนดูทีวีที่โรงพยาบาล
น้อง น้องคือตัวการน้องคือตัวการ
ๆแม่
คิดถึงพวกเราถ้าเราเห็นจริงๆอ่ะเห็นว่าแบบมีคนกำลังแบบ เดินอ้อมบันไดแล้วก็กระโดดอ่ะถ้าสมมุติเราแบบ ไม่สนใจสักอย่างเนี่ยสมมติ
แอปเหมือนไม่เห็นอย่างเงี้ยเหรอ
แบบว่า
เป็นไรนะ กินได้เชิญ
เอออย่างเงี้ย ยายน่ะจะทำยังไง
fail นะ อืมน่าจะ fail
เฟล ก็
จะขึ้นมาใหม่แล้วก็โดด
ไม่
ผีหลอกเขาหลอก
ใหม่
ขึ้นมาใหม่โดดใหม่ขึ้นมาใหม่โดดใหม่จนเราจะแบบ
เรื่อยๆ
แล้วบอก
ว่าทักนางจบ
จนเราแบบ เออเนาะ
เราบอกว่าท่าไม่สวยนะ
เธอกระโดดท่าไม่สวยนะ